สวัสดีครับ ร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผมว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับผม ก็จะมีพวกเป็นจำพวก power amp นะครับผม power amp หรือว่าระบบไฟนิดหน่อยนะครับผมวันนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็เราก็ อยากมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผม อ่าโอเคนะครับผม ร้านเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเส้นท่าพระไปโกสุมพิสัยนะครับผมช่วงช่วงอยู่ที่ประมาณบ้านหนองเขื่อนนะครับผมพี่ๆท่านไหนไปมาหาไม่ถูก ก็สามารถ โทรสอบถามเส้นทางนะครับผมได้ตามเบอร์โทรที่เราขึ้นให้อยู่นี่แหละครับผมเบอร์ตามป้ายนี่แหละครับผมอ่านะครับผม อ่าเราก็ยังซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมพี่ท่านไหนที่ต้องการจะขายเครื่องนะครับผมขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมอ่าอุปกรณ์แสงสีต่างๆนะครับผม ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงครับกับทางร้านในเบอร์โทรหรือยกเครื่องมาตีประเมินราคากันที่ร้านได้เลยนะครับผม ทางร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีแต่โอนและส่งนะครับผมเพราะว่าหน้าร้านเราชัดเจนนะครับผมของ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผมอ่าก็พอได้ดูอยู่ครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาชมสินค้ากัน ตัวแรกกันเลยนะครับผมอ่า อ่ามาดูจะเป็นสินค้าประเภทพวก power amp นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู power amp ตัวแรกนะครับผมเป็น power amp ไอ Sound Active นะครับผม Active Turbo Pro สองพันสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp หน้าหน้าเหมือนคาวนะครับผมกล่องสวยนะครับผม ตัวนี้ยาวนะครับ ยาวนะครับ ตัวนี้ตัวตัวยาว นะครับ กล่องยาวตัวนี้ครับผมนี่แหละรุ่น สองพันสี่ นะครับผมหน้าตายังหล่อนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับผม เดี๋ยวผมเปิดชมให้ชมทีละตัวนะครับผม อ่า นี่ครับผมสภาพข้างในนะครับผม หม้อแปลงซีคอนะครับผมหม้อแปลงซีคอไฟนี่ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ไฟ อ่าไฟห้าสิบสองนะครับผม ห้าสิบสอง ซี ที ห้าสิบสองนะครับผมหม้อแปลงซีคอให้พลังงานไฟสูงนะครับ capa เป็นลูกอ้วนนะครับดูตัวอ้วนนะครับผม ทั้งหมดก็มีอยู่สิบลูกนะครับ capa สิบลูก ทรานซิสเตอร์ก็เป็นตับเลยนะครับผมนี่แหละถึงกล่องยาวแต่ว่าการวางอุปกรณ์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม ทำได้ดีเต็มหน้าตักเหมือนกันนะครับผม อ่านะครับผม สำหรับตัวนี้กำลังขับก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผม สองพันสี่ร้อย วัตต์คูณสองที่สี่โอห์มอ่านะครับผม สองพันแปดร้อย วัตต์คูณสองที่สองโอห์มนะครับผมสามารถขับดอกสิบแปดข้างละสองละสามได้นะครับผมการขับข้างละสามก็ขึ้นอยู่ที่จะจับ กำลังวัตต์ของดอกลำโพงของพี่ๆด้วยนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวเรามาชมราคากันนะครับผมเห็นใหญ่ๆอย่างนี้ราคาไม่สูงครับราคาไม่สูงนะครับ Sound Active Pro สองพันสี่อ่าเราขายกันอยู่ที่ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มๆนะครับผมตัวนี้ครับด้านหลังก็มาตรฐานครับผมนี่แหละ ด้านหลังนะครับผม Speakon นะครับผม Binding Post ครบทุกอย่างนะครับผมอ่าโอเคครับผม ถัดมาเป็น Power Amp เขาเรียกว่า Power Amp ล็อกดีกว่าเนาะล็อกดีกว่าแต่ว่าหน้าเครื่องเขาจะเขียนว่า พี ดี เอส นะครับผม พี ดี เอส พี ดี หนึ่งพันสี่ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันครับผม นี่ครับตัวนี้ก็แน่นเหมือนกันครับ ถึงจะเป็นรุ่นเล็กกว่า แต่ก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับอ่านี่แหละมันจะเป็นมันจะมี ไอ้ยี่ห้ออยู่ที่หม้อแปลงอยู่ครับผมบอกว่าล็อกนะครับผมอ่า Rock Music นะครับผม อ่า Rock Music จากค่าย Rock Music นะครับผม ตัวนี้เป็นเป็นตัวสองหม้อแปลงนะครับผมภาคจ่ายไฟเป็นแบบสองหม้อแปลงหม้อแปลงคู่นะครับผมทรานซิสเตอร์นี่ผมต้องบอกว่าเป็นเบอร์ใหญ่นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ซิงเกิลนะครับผมนะครับ ทรานซิสเตอร์เบอร์ใหญ่ซิงเกิลนะครับผมตัวนี้พลังงานจ่ายพลังงานกระแสได้สูงๆนะครับผมตัวนี้ capa นี่ก็ดูกันเอานะครับเป็นซีกซ้ายซีกขวา คือภาคจ่ายไฟเขาจะแยกแยกอิสระนะครับผมแยกอิสระเป็นซ้ายกับขวาจ่ายไฟได้เต็มที่กว่ากันนะครับผม ไอ้กำลังขับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์คูณสองนะครับผมที่สี่โอห์มกำลังก็จะไม่สูงเท่าไหร่ แต่ก็ตามราคาครับแต่ราคาไม่สูงนะครับตัวนี้อ่าใช้งานได้ปกตินะครับผมนะ capa ก็ดูกันเอาซ้ายขวาหม้อแปลงแยกนะครับผมอ่าอันนี้ราคาเดิมมันนะครับ อันนี้ราคาเดิมอยู่ที่ หกพันห้าร้อย แต่ หกพันห้าร้อย เราไม่ขายนะครับผม ราคาพิเศษสำหรับตัว พี ดี พี ดี พันสี่ อ่าราคาพิเศษเราขายไปเลยครับช่วงนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับ สี่พันห้าร้อย บาท สามารถขับ สิบแปด โครงปั๊มนะครับโครงปั๊มได้ข้างละสองหรือว่าขับเบสสิบห้าได้ข้างละสองนะครับผมแบบพี่บิมนะครับผมถ้าเป็น สิบแปด ก็ขอให้เป็นโครงปั๊มแล้วกันครับถามว่าโครงหล่อขับได้ไหมก็ขับได้ แต่ว่ามันจะไม่อิ่มนะครับ ภาษาบ้านเราก็เรียกเขาเรียกว่าไม่อิ่มอ่าแต่ก็ฟังเนิบๆนิ่มๆได้นะครับผมอ่าโอเคนะครับผม พี ดี พันสี่ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทอ่านะครับผม ถัดมาเป็น Power Amp ไอพาดอนนะครับผมพาดอน พี เอช สี่พันแปด ตัวนี้เป็นสี่ channel นะครับ เป็นสี่ channel สินค้าหลุดจำนำนะครับ ลูกค้าเอามาจำนำแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทางร้านรับจำนำนะครับ ก็คือ ก็คือเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เขาส่งนำส่งมาขายทอดตลาดนะครับผมเพราะว่ามันหลุดจำนำมาแล้วนะครับผม เป็น Power Amp Pardon สี่พันแปด นะครับ พี เอส สี่พันแปด นะครับสี่ Channel นะครับ สภาพนี่ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันครับ นี่ครับ สภาพผมบอกเลยว่าประมาณ เก้าสิบห้า นะครับผม นี่กิฟครับผม capa สิบหกลูกนะครับผมสิบหกลูกนะครับ capa อ่าหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทอรอยลูกกลมนะครับผม ทรานซิสเตอร์ก็เต็มหน้าตักเหมือนเดิมครับผมกำลังขับก็อยู่ที่ พันพันสองร้อยวัตต์คูณสี่นะครับผมที่สี่โอห์มหรือ วัตต์รวมก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับผมสามารถขับชุดสี่คูณสี่ที่กำลังวัตต์ของดอกลำโพงไม่เยอะได้นะครับตัวนี้สภาพนี่เก้าสิบห้านะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูท้ายๆนะครับ นะครับ สภาพผมบอกเลยว่าเก้าสิบห้านะครับผม นี่ครับปลั๊กนี่ยังไม่ยังไม่ยังไม่แกะเลยนะครับปลั๊กเนี่ย ยังยังอยู่เป็นมัดเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่แกะนะครับ นี่ครับ อ่ามีโหมดสวิตช์ปรับสเตอริโอ parallel bridge นะครับผมหรือจะเป็นปรับกระแสไฟนะครับมีครบหมดนะครับ นี่ครับ สภาพนี่เก้าสิบห้านะครับผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับผม อ่านะครับสี่ channel Pardon นะครับ Pardon พี เอช สี่พันแปดร้อย เราขายกันที่ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทฟังไม่ผิดครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทสี่ channel ตัวสวยๆสภาพเยี่ยมนะครับผม นี่แหละครับราคาสี่ไอราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่า พี่ท่านใดสนใจก็จัดเลยนะครับผมอ่านี่แหละเรียงกันต่อกัน มา สามสี่ ตัวนี่แหละครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ รุ่นรุ่นเล็กอ่ารุ่นเล็กแล้วกันถือว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับผม อ่าเป็นหนึ่งเรื่องความอึดทนทนนะครับผมอ่าของยี่ห้อโรเยนนะครับผม โรเยน Power Max พี พัน หรือเขาเรียกว่ารุ่น พี พัน นะครับผม สภาพนี่ก็ถือว่าตามสภาพนะครับผม สีนี้ก็ยังดีอยู่เพราะว่าผมทำสีฝาให้แล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับทำให้สวยเลยครับ ปกติมันจะมีสนิมเยอะแต่ผมทำให้ดีๆนะครับผมทำให้ลูกค้านะครับสวยๆนะครับผม เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันครับผม นี่นะครับ Power Amp Royal นะครับผม พี พัน นะครับผมข้างในนี้ยังเดิมอยู่นะครับ เจ้าของก็ยังยืนยันว่าเดิมอยู่นะครับนี่ครับ อ่า เขาบอกว่าภาคขยายยังเดิมนะครับผมอันนี้เดิมไม่เดิมพี่พี่ก็ดูกันเองแล้วกันครับผม <laughs> นะครับอ่า ตัวนี้ขับสิบแปดคงปั๊มข้างละสองได้นะครับถือว่าภาคขยายก็ใช้ได้นะครับมาเป็นสีคอแต่เรื่องความอึดทนทนความทนนะครับทนกระแสทน อากาศไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวเขาก็อยู่ได้นะครับผมขึ้นชื่อลือชาสำหรับ Power Amp ยี่ห้อ Royal นะครับผม อ่า Royal Power Max รุ่น พี พันนะครับผม อ่าสิบแปดข้างละสองได้นะครับขับกลางใส่ชิปครับรุ่นนี้ครับผม เราขายกันถูกๆนะครับอยู่ที่ราคา ไอ้สี่พัน สี่พันเก้าร้อยบาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทอ่ะเอาราคาพิเศษให้พี่ๆไปใช้แล้วกันนะครับช่วงนี้หน้างาน หน้างานก็เริ่มถอดหายกันไปแล้วนะครับผมเริ่มจะเจือจางลงแล้วอ่า สินค้าบางตัว พวกพี่ๆก็นำมาขายกันเยอะนะครับผมราคาสินค้าช่วงนี้ก็ถือว่าถีบตัวลงนะครับถีบตัวลงหรือใครจะซื้อ เพื่อไปปรับปรุงระบบนะครับผมผมแนะนำให้ซื้อช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ของถูกมากนะครับผม นะครับเนี่ยถูกไม่ถูกมาดูตัวนี้ได้ครับเนี่ยตู้ตู้แบนพาร์ท แฟดนะครับผม ส่งส่งขายประดิษฐ์เจริญนะครับผมนี่แหละผมขายแค่ใบละพันห้านะครับตู้เปล่าที่ท่านไหนอยากได้ก็มาเอาเลยนะครับผม พันห้าร้อยบาทนะครับผมเอาเยอะมีส่วนลดอีกครับผมมีทั้งหมดเหลืออยู่หกใบนะครับผมไม่อัดแท้ขอบเหล็กนะครับผม อ่าสิบแปดนิ้วนะครับผม อ่านะครับผม เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ระบบไฟเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่านี่เลยครับผม อ่าเขาเรียกว่าเป็นไฟไฟเทคแล้วกันครับผมเรียกว่าไฟเทคแล้วกันนะครับผม ไฟเทคเป็นตัวหมุนเหมือนเหมือนเหมือนลูกโลกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็น เป็นแบบลูกกลมกลมยาวนะครับผมนี่แหละเป็นไฟ แอล อี ดี เราสามารถ เล่นผ่านบอร์ดได้นะครับผมผ่านบอร์ด ผ่านบอร์ดหรือว่า จะคุมบอร์ดเอาบอร์ดคุมหรือว่าจะเล่นตามเสียงเพลงหรือว่าจะเล่นแบบเป็น manual auto ก็ได้นะครับผมเนี่ยผมจะค่อยดูครับ นะครับ อันนี้ผมตั้งตามเสียงเพลงไว้นะครับผม อ่าสมมุติเราเราเคาะเนี่ยเราเคาะก็จะไปอย่างนี้ครับ อ่านี่ครับสีสวยนะครับผม นะ อาร์ จี บี ด้วยครับผมมีหลากหลายสีนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ คุมบอร์ดได้ครับ นี่ครับดีเมคได้ครับดีเมคได้ option ครบหมดนะครับตัวนี้เป็นตัวตีเหมามาจากผับดังนะครับผม รับรองว่าเขาใช้ของที่ดี ไม่ใช้ของที่มันเกรดต่ำนะครับผม อ่าผมถือว่ามาตรฐานนะมาตรฐานสองตัวนี้ อ่ามีอยู่สองตัวขอขายยกคู่แล้วกันนะครับผมอ่าขายกันที่ตัวละนะครับผมตัวละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมรายการนี้ผมขอให้มารับเองเด้อถ้ามีพี่ๆตัวไหนสนใจผมไม่อยากส่งนะครับถ้าเป็นระบบไฟ รักษายากครับผมระวังยากมันแตกเสียหายมาแล้วมันมันไม่คุ้มนะครับผม อ่านะครับตัวละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมตัวละ สองพันเจ็ดร้อย พี่ท่านไหนชอบก็จัดเลยนะครับผมอ่า อ่าผ่านมาก็ ถัดมาก็จะเป็นพวกเครื่องปั่นไฟนะครับเจ็ดกิโลครึ่งนะครับผมของ กาว่านะครับผมกาว่าก็ใช้งานไม่กี่ครั้งนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมจากราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเราลดพิเศษให้ครับเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไฟทอง ห้าจุดห้า นะครับผมห้าโลครึ่งอ่าไม่มีสตาร์ทกุญแจนะครับมือหนึ่งอย่างเดียวตัวนี้เราขายที่ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าราคาเดิมก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย แต่เราขายลดราคาพิเศษให้เหลือ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็มาชมที่ร้านได้เลยนะครับผมอ่า อ่าขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวพบพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีเวลามาทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกัน บ่อยๆขึ้นนะครับบ่อยขึ้นช่วงช่วงที่แล้วมันหน้างานก็อาจจะไม่ได้อัปเดต บ่อยพอสมควรนะครับผมนานนานๆก็ได้มาอัปเดตทีหนึ่งนะครับผม อ่าขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็สายตรงเลยเลยกันนะครับผมศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสามแปดสามสามเจ็ดนะครับผมหรือจะทักไลน์มาก็เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมสวัสดีครับ